สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำวิธี มาแสดงวิธีทำนะครับทำราวตากผ้าแบบใช้ท่อ PVC แบบข้างบน 3 ราว ตรงกลาง 4 ราว แล้วก็ข้างล่างมีแถมอีกนิดหน่อยนะครับ โดยไม่ให้ท่อเหลือนะครับ จะใช้ท่อ PVC ทั้งหมด 5 ท่อนนะครับ ท่อนละ 4 เมตร ตามมาตรฐานท่อ PVC นะครับ แล้วก็มีข้อต่อ อุปกรณ์ก็จะมี ข้อต่อมีท่อ PVC มีคีม มีตะไบนะครับ แล้วก็ตลับเมตรนะครับ ตลับ แล้วก็มีใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยหักครึ่ง ที่มันหักแล้วนะครับสำหรับตัดท่อ PVC นะครับ ถ้าเอาที่เป็นด้ามมันจะบิดเบี้ยวนะครับ ก็ใช้วิธีการสั้นๆค้อนนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมีลายแทงครับ ก็คือแบบที่เราออกแบบไว้ว่าจะตัดยังไงไม่ให้ท่อมันเหลือนะครับ แล้วก็จะสมบูรณ์ยังไง หลังจากนั้นเราจะมาเริ่มตัดท่อกันนะครับ แล้วก็จะประกอบให้ดูนะครับ ท่อท่อนที่ 1 4 เมตรเนี่ย เราจะตัดออกเป็น 74 เซน 2 ท่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็จะตัด 12 เซน 2 ท่อน ท่านรวมเอาเองนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้ว แล้วก็ 28.5 เซนนะครับ 28.5 เซน 8 ท่อน นะครับ รวมกันแล้วตัวนี้ก็จะเท่ากับ 400 เซนก็คือ 4 เมตรนะครับ เป็นท่อนที่ 1 นะครับ ทีนี้ ท่อท่อนที่ 2 นะครับ ท่อนที่ 2 ตัด 74 เซน 2 ท่อน นะครับ จะตัด 74 เซน 2 ท่อน ตัด 12 1 ท่อน แล้วก็ ตัด 80 นะครับ ตัด 80 เซน 3 ท่อน รวมกันแล้วก็จะครบ 400 เซนก็คือ 4 เมตรเหมือนกันนะครับ เป็นท่อนที่ 2 นะครับ ทีนี้ท่อนที่ 3 นะครับ ตัด 1 เมตรนะครับ 100 เซนเนี่ย 2 ท่อน 80 เซน 1 ท่อน 12 เซน 1 ท่อน 18 เซน ตัดเป็น 6 ท่อนนะครับ รวมกันแล้วก็จะเป็น 400 เซนก็คือ 4 เมตรเหมือนกันนะครับ ทีนี้ ท่อ ท่อนที่ 4 กับท่อนที่ 5 ที่เหลือนะครับ ก็จะตัด 1 เมตรเท่ากันหมดนะครับ ก็คือจะได้เป็น 8 ท่อนนะครับ 1 ท่อนก็ได้ 4 เมตร 1 ท่อนมี 4 เมตรก็จะได้ 4 ท่อนนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะรวมกันทั้ง 2 ก็จะเป็น 8 ท่อน ทั้งหมดนี้ก็คือใช้ท่อ 5 ท่อนนะครับ ใช้ท่อ 5 เส้นก็คือ เส้นละ 4 เมตร ทีนี้จะสังเกตเห็นว่า ตัวที่มันมี12เนี่ย นะครับ มันจะแยกย้ายกันอยู่เพราะว่ามันบังคับด้วย4เมตรนะครับท่อมี4เมตรเราจะตัดให้เหลือไม่ได้ ก็จะเป็นว่ามี12เซนเนี่ยอยู่ตรงนี้2นะครับ อยู่ตรงนี้2อยู่ตรงนี้1นะครับ แล้วก็อยู่ตรงนี้1นะฮะ ท่านผู้ชมพอจะมองออกแล้วนะครับว่านี่มันเป็นเชิงของเขานะครับ ภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นตีนมันนะครับ ตีนมันจะสั้นๆส่วนท่านจะไปทำยาวกว่านี้เนี่ย มันจะคำนวณใหม่ต้องคำนวณใหม่ทั้งหมดนะครับมันจะไปเบียดเอาความยาวของท่อในท่อนอื่นๆนะครับ ทีนี้ จะสังเกตเห็นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น1เมตรเนี่ย มันจะมีอยู่8นะครับตัวนี้ เพราะมันบังคับ2เส้นมันก็จะมีแค่8นะครับ แต่มันจะมาโผล่อีกตรงนี้อีกนะครับก็คือตัวนี้9แล้วก็10นะครับเพราะว่าคานทั้งหมด ข้างบนจะมี3คานนะครับ1 2 3นะครับตัวกลางนะครับตัวกลางที่เป็นเอวจะมี4ก็จะเป็น7นะครับแล้วล่างเราต้องทำไว้เพราะว่าถ้าเราไม่ทำไว้เนี่ยมันจะล้มนะครับล่างอีก3ก็จะรวมเป็น10ท่อนที่เป็นลักษณะคานทางยาวนะครับ เดี๋ยว ผมจะ ประกอบให้ดูนะครับหลังจากนั้นเราจะมาดูกันว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงรูปร่างจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ
ไม่บอกไม่คิด มันอยาก มันอยาก
เปลี่ยนข้าง ข้างไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเอาตัวหนังสือลง เห็นไหมครับ ไม่ได้ทากาวนะครับ ตอกนะครับ ถอดประกอบได้ ไปซื้อเป็นพันนะครับ แต่ทำเอง ก็เกือบพัน <laughs> ถ้ามันโยกนี่ก็ขยับบางตัวนะครับ ตีนมันจะไม่เท่ากัน โอเคครับ